สนับสนุนโดย Lotus รู้สึกดีๆทุกวันที่ Lotus
ปัญหาขยะพลาสติกถือว่าเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังเผชิญ สาเหตุหนึ่งมาจากการแยกขยะที่ไม่ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศตามมาค่ะ ทาง Euronews รายงานนะคะว่าประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงในมหาสมุทรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ได้แก่ที่อินเดียค่ะ ทิ้งขยะพลาสติกลงในมหาสมุทรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ล้านกิโลกรัมต่อปี ตามมาด้วยอันดับสอง ประเทศจีนนะคะ เจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านกิโลกรัม อันดับสาม อินโดนีเซียค่ะ ห้าสิบหกจุดสาม ล้านกิโลกรัม อันดับสี่ บราซิล ยี่สิบแปด ล้านกิโลกรัม และอันดับห้า บ้านเราเองนะคะ ประเทศไทยค่ะ ทิ้งขยะพลาสติกลงในมหาสมุทรถึง ยี่สิบสองจุดแปด ล้านกิโลกรัมต่อปีส่วนอันดับ หกถึงสิบ ค่ะ ก็ไล่เรียงกันไปเลยนะคะ ตั้งแต่เม็กซิโก อียิปต์ สหรัฐ ญี่ปุ่น และสหราชอาณาจักร ซึ่งขยะพลาสติกที่ทิ้งลงในมหาสมุทรนั้นแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอย่างมหาศาลค่ะ ส่วนทางด้าน Greenpeace ประเทศไทยก็รายงานนะคะว่าขยะพลาสติกในบ้านเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการนำไปรีไซเคิลเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และในจำนวนขยะที่รีไซเคิลนั้น ถือว่ารีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากเลยทีเดียวนะคะดังนั้นไม่น่าแปลกใจค่ะที่ทำไมพลาสติกถึงปนเปื้อนอยู่รอบตัวเรา แตกออกมาเป็นพลาสติกขนาดเล็กนะคะ หรือที่เรียกว่าไมโครพลาสติก แล้วก็ปนเปื้อนทั้งในอาหารน้ำและอากาศ และสุดท้ายก็เข้าสู่ร่างกายเราเอง แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราในอนาคตค่ะ ดังนั้นเราต้องช่วยกันแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะคะ ด้วยการลดการใช้พลาสติก หรือว่านำพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำ และที่สำคัญต้องแยกขยะให้ถูกวิธีนะคะ จะได้นำไปรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN EARTH นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ